ครับพบกับ ที เค โก หนึ่งห้าเก้า นะครับ วันนี้ก็พบกัน ในคราวนี้เราก็จะมาสร้างบ้านเนื่องจากเหมืองในคราวที่แล้วที่เราได้สร้างเอาไว้ เพื่อที่เราจะเอาชีวิตรอด แล้วก็เจอซอมบี้ หลังจากนั้นเราก็โดนซอมบี้ฆ่าตาย เราจึงไม่มีฐานที่มั่น ผมก็ได้มาสร้างเต็นท์ไว้แถวนี้ เพื่อที่เราจะเตรียมสร้างบ้านและผมก็ได้เตรียมอุปกรณ์เอาไว้แล้ว วันนี้เราก็จะมาสร้างบ้านกันนะครับทุกคน นี่เลย อุปกรณ์ไม้ต้องมี หนึ่ง สอง สาม สี่ บ้านในวันนี้ก็ อาจจะเป็น หนึ่งถึงสองชั้นนะครับ ผมก็ไม่มั่นใจเนื่องจากว่า ด้วยเวลาอันมีจำกัดของเราที่ คลิปมันอาจจะยาวเกินไปด้วย ผมก็ยัง ไม่ค่อยแน่ใจที่จะสร้างใหญ่เท่าไหร่ แต่ว่าผมก็ฟาร์มไม้มา สาหัสสากันเลย แล้วก็ ผมก็วางแปลนบ้านเอาไว้แล้วเนาะ ก็อันนี้ผมก็จะมา นำกระจก พร้อมแล้ว นี่ กระจกพร้อมแล้วเอาไว้สำหรับสร้างบ้าน กระจกพร้อมแล้วนะครับ แล้วก็ไม้ก็พร้อมแล้ว อันนี้ก็เป็นแบบแปลนบ้านนะครับ นี่แบบนี้เลย ก็พื้นของเราก็จะมา เชื่อมตรงนี้ ยาวไปยาวไป พื้นที่ของเราก็จะเป็นขนาด ยี่สิบคูณยี่สิบ นะครับ ก็ขนาด ยี่สิบคูณยี่สิบ เนี่ย ก็จะใหญ่ ถือว่าใหญ่มากเลยทีเดียว ก็เหมาะสำหรับการวิ่งหนี หรืออะไรก็ตาม ก็นี่ นี่ก็จะเป็นอุโมงค์ใต้ดินของเรา เป็นอุโมงค์เหมืองครับ ก็นี่เลย ตอนนี้ก็เริ่มดึกแล้ว เราก็จะมา วางแบบแปลนเอาไว้ก่อน เสาใต้ของเราก็จะเป็นหิน ก็พื้นที่ก็จะสูงประมาณห้าบล็อก พื้นที่ของเราจะสูงประมาณห้าบล็อกเนาะ เฮ้ย ซอมบี้ ว้า แย่แล้ว ซอมบี้ อุ้ย อุ้ย ซอมบี้เดินเข้ามาในบริเวณบ้านของเรา ต้องหนีไปนอนแล้ว yes เรารอดแล้ว อ่า เจ้าซอมบี้ อ่า อ่าฉันจะนอน ย่า ฉันจะนอนอย่างสงบออกไปซะ เย่ ถ้าได้นอนอย่างสงบสักที อืมอ้าว ต้องใช้กล่องเครื่องราง นี่ก็คือแบบเป็นบ้าน ส่วน ตรงที่ลอยๆนี่เราก็จะสร้างเป็น อุโมงค์ลงชั้นใต้ดิน ก็แบบนี้ เสียงน้ำมัน Enderman ว้าย Enderman ไอ Enderman นี้เราก็จะใช้เป็น โทน นี้ ก็ใช้เป็น ลายนี้แล้วกัน ก็นี่เลย ใช้เป็นลายสามเหลี่ยม คล้ายๆกับลายน้ำไหล เราก็จะทำแค่ตรงขอบเพราะว่า มันก็จะ สวยงาม ในบริเวณขอบ เป็นลายน้ำไหล นี่เลย แล้วก็ทำเป็นแบบลายน้ำไหลเฮ้ยวางผิด แล้วก็ บริเวณตรงนี้ก็จะใช้เป็นสีขาว อุ๊ยเลย โอเคเราก็จะต้องปูพื้นบ้านก่อน พื้นบ้านเราก็จะลอยขึ้นมาหนึ่งฉาก เพื่อให้ มาดูมีความหนาแน่นนิดนึง และตรงนี้ก็ทำลายน้ำไหล ขึ้นมา โอเคแบบนี้ แล้วก็ นี้ นี้ นี้โอเค ลายครบ แล้วก็ปูพื้น เสียง Enderman มันแบบว่า มันชวนให้เราอยากไฟ โอ้นายจะว้ามาที่บ้านฉันทำไมเจ้า Enderman ไป Enderman Enderman เราต้องไปทำอะไรสักอย่างกับมันแล้วล่ะ ตอนนี้เราคงจะยังเปรี้ยวไม่ได้ เราก็คงได้แค่อยู่ดูอย่างสงบ เฮ้ยเจ้า Enderman รอฉันได้เพชรก่อนเถอะ นายจะไม่มีวันอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราก็จะมาสร้าง กันแบบนี้ ก็ในชั้นสองต่อไปเราก็อาจจะเอาไว้ในคลิปหน้าเนื่องจาก มันจะยาวเกินไปเนาะ ก็ด้วยเวลาที่ผมดูเอาไว้แล้ว เราก็จะวางไว้แบบนี้เลย ตึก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  ตึกตึก ตึกตึกตึก นี่เลย เจ้าไก่มันทำอะไรหรอ ตึก กระตึก ตรงกลางนี้เราก็จะเป็นพื้นที่เอาไว้สำหรับทำอุโมงค์ อุ้ยข้างล่างใช้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอเค อุ๊ย เอาขวานหาย อยู่นี่ โอเคเราก็จะวางแบบนี้ ก็บ้านของเราเนี่ยก็จะเป็นกระจกซะส่วนใหญ่ เดี๋ยวตรงนี้เราก็จะทุบออกไปเลย แต่เดี๋ยวเราไปหยิบ ว้าย เสียงมันดูแบบ อ้อย แย่แล้ว ตกหลุม เปลืองไม้จังเลยอ่ะ โอ้ยไม้ที่หามาอย่างหนักหนาสาหัส เอา ไม้เลย ตึ้ง แล้วก็ไม้ก็จะเป็นแบบนี้ ก็บ้านของเราก็จะเน้นเป็นธีมชมวิว ไม่ใช่แบบธีมรักษา แบบป้อมปราการเนาะ แบบนี้แล้วก็นี่ โอเค เสร็จ แล้วจ้า ตึ๊ก ก็ บ้านของเราก็จะใช้เป็นกระจกสีขาวซะส่วนมาก โอ้ สูงห้าบล็อก ก็ตรงนี้ก็จะเป็นเห็นเป็นสี่เพราะว่ารวมข้างล่างแล้วนู้นเป็นห้า โอ้ย ก็ด้านบนสุดเราก็จะเป็น ไม้เนาะ เว้นทางขึ้นไว้หน่อย ก็ทางเข้าเราก็จะเอาไว้ทางฝั่ง ฝั่งนี้ละกัน ฝั่งที่เป็น ที่มีเตาเผาครับ เราก็จะเอาประตูไว้ฝั่งนู้น โอเค มันครบแล้วก็ไม้ ตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด ก็เฮ้ย สุดท้าย ตู้ นี้ อุ้ยบ้านเราใช้กระจกเปลืองเหมือนกันนะเนี่ย สาม ตู้ กระจก นี่ นี่แล้วก็ ก็ใส่กระจกเลย ตึ๊ด สอง นี้กระจกครบไหมโอ้อันนี้ไม่มีกระจก แล้วก็นี่ตรงนี้ก็จะเป็นประตูบ้านของเรา เดี๋ยวไปหยิบ ตึ๊ดโอ้ย เราก็จะใช้เป็นประตู นี้แล้วก็มีรั้วหน่อย ประตูเราก็จะไว้ตรงนี้ ไว้กลางบ้านเลย วัดก่อนแป๊บ นี่ นี่เลย ส่วนประตูของเราเราก็จะ โค้งนิดนึง หนึ่ง ตึ๊ด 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 นี่ แล้วก็ เป็นกระจก โอเค ที่เหลือเราก็วางกระจกเลย วางกระจกไปยาวๆตอนนี้จะมืดแล้ว ต้องรีบหน่อยแล้ว โอเค โอ้ สร้างไม่ทันน่ะ หนึ่งขึ้น กระโดด อุ้ย เกิน ว้าย เราต่อผิด โอเค นี่แหละถูกแล้ว โอ้ย เราเป็นกะกลางคืน ไปนอนก่อนแล้ว ต้อง โอเค บ้านเราต้องเสร็จ ก็ บ้านของเราเน้นกระจก ของเราจะเน้นกระจกเป็นแบบนี้เลย ขึ้นมา ขอลืมอีกชั้นหนึ่ง โอเค แล้วก็ วิจะหมดแล้วอ่ะ แต่ไม่เป็นไร บล็อกไม้เรามีเยอะ เยอะมากด้วย โอ้ย งานนี้เราจะตายไม่ได้ ผมฟาร์มมาตาเหลือก ถ้าเราตายไป ต้องปิดคลิปแน่ๆ โอเค อันนี้ บ้านเราก็เสร็จแล้ว ก็เหลือหลังคา แล้วก็เดี๋ยวขอไปคราฟสแลบก่อนนะครับ บล็อก นี่ slab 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 อยู่ไหนเอ่ย slab นี่ โอเค แล้วก็ที่หนึ่งก็ไว้ตรงนี้ ไว้ตรงนี้อันหนึ่ง แล้วก็ นี้แล้วเราก็จะวางเป็น นี้ ก็ นี้ อันนี้เดี๋ยวผมก็จะเก็บเอาไว้ทำนอกรอบเนาะ แล้วก็เดี๋ยวใน อี พี สามก็จะมาให้ดู เพราะว่าถ้าทำต่อเนี่ยมันจะยาวเกินไป แล้วก็อันนี้ เราก็จะมาสร้างเป็น โอ้ อันนี้ลืมปิด ห้องของชั้นสอง นี่ ตืด นี่เราก็จะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลย ก็สอง นี้ เราก็จะเป็นบันไดคู่ โอเค ตืด นี่ ได้หรือยัง ขอลองต่อดูก่อนนะครับ บอกว่ามัน มันก็ไม่ได้กะมาแบบ โอเค อ๋อ อันนี้ก็ อันนี้เกิน เราก็จะเอาแค่ตรงนี้ โอเค อันนี้ครบแล้ว ก็ในส่วนของบันไดเราก็ยังไม่ได้ทำในคลิปนี้เนื่องจากมันจะยาวไป หลังคาก็เดี๋ยวเราจะทำชั้นสอง แล้วก็เราก็จะทำระเบียงกันตรงนี้